นั่งอิงดีๆนั่งอิงดิ เออไม่นั่งแข็งๆทำไมวะ
หายใจลึกๆด้วยครับสูดเอาเกลือเข้าไปเยอะ
โอ้ดูความมันข้างหลังมันโปร่งแสงนะโปร่งแสง
ก็บอกพระเจ้าสีแดงผมว่าอย่างนี้ขาวก็ดีแล้ว
สวยสวย
อันนี้ถามว่ารูปเนี่ยมันเค็ม
ดีดีดี สว่างสว่างเงี้ยดีมันทึบอยู่แล้วนี่ทึบอยู่แล้วนี่สว่างกว่า
ๆครับ
สวยทำไปแล้วดีแล้ว
คนที่เข้ามาก็จะมาเดินในนี้เหรอคะ
นี่ไงเดินแล้วทำให้ขาดีขึ้น
อีกที่หนึ่ง อันนั้นเดินรอบหนึ่งนี่105 เมตร เดินในน้ำร้อนด้วยนะน้ำร้อนสูงก็แค่เนี้ยแล้วมีหินอะไรวางอยู่
นี่ทำได้
เหมือนกับน้ำร้อนเขาไหลมาทางนี้นะเราก็เดิน
จริงๆมันต้องเปิดแอร์พอดีไม่ได้เปิด
เขาไม่เปิด
ปกติต้องเปิดแต่ตอนนี้มันไม่มีคนใช้
เครื่อง
เครื่องนี้เปิดแอร์
ได้
เปิด
หนู
ไม่งั้นอยู่ไม่ได้
เสียงไว้แล้วนะประธาน
เลี้ยงฟรี เลี้ยงคนชายคนเชิญมาดู
ครับ
หนูบันทึกเสียงไว้แล้วนะ
จะเลี้ยงผู้กำนันผู้ใหญ่บ้าน
พี่เจียทัศน์ท่านประธานสภามาเลย
อ่า
เรียกอะไรคุณเทียนเหรอ
ได้
พี่ชลีเรียกคุณเทียนเหรอเมื่อกี้พี่บอกคุณเทียน
พี่เจียทัศน์
คุณเทียน
เทียนก็ไม่อยู่แล้ว โอ้โห เขาเป็นห้องสปาใช่ไหมเนี่ย สปาร้อน
ถ้าเกิดมีประชุมสภาภาคแล้วเราเป็นเจ้าภาพนะก็พาไปเที่ยว
ที่นี่น่าสนใจ
พาไปเที่ยวโรงเห็ด พาไปเที่ยวโรงเห็ดเสร็จแล้วก็มาประชุมที่นี่
น่าสนใจทีเดียว
แล้ว พักที่นี่เลยเปล่า
เพราะว่ามาก็พักด้วย เพราะว่าสภาภาคตะวันออกเรา
แต่มันจะต้องร้อนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะจะมีแอร์เปิดให้
อ๋อ
แอร์เปิดด้านใน ด้านหลังพี่ชาลีมีแอร์
อ๋อมีแอร์ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแอร์ตู้
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาจะไม่ให้เย็นมาก
จะเย็นสบายแล้วก็หลับได้เล่นมือถือได้
ครับเขาไม่ให้เย็นมาก เดี๋ยวเกลือไม่ละลาย
และมีเครื่องมีด้านทำละลาย
อ๋อตรงนั้นอีก นั่นเครื่องอะไรอ่ะ แอร์เหมือนกัน
น้ำเกลือค่ะ
อ๋อน้ำเกลือ
ความชื้นออก
อืม ดีจังเลย